สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้สอก็จะมาพูดถึงเรื่องแฟนเก่า เคยเป็นกันปะเคยคิดกันปะถ้านางดีจริงอะนางคงไม่เป็นแฟนเก่าหรอกใช่ปะคือถ้าแบบจบสวยเศร้าแบบยังยิ้มได้ก็ว่าไปอย่างแต่ถ้าเกิดจบแบบหยาบกระด้างล่ะ <laughs> ไม่อยากแม้แต่จะเจอหน้าหรือว่าคิดถึงแล้วลองคิดนะว่าวันหนึ่งถ้าเกิดโลกมันเหวี่ยงให้เรากับแฟนเก่าไปเจอกันเคยคิดปะว่าจะทำตัวยังไง
เอาได้
ลูกโอ้หิวข้าวแล้วเหรอคะโอ้เดี๋ยวแม่พากลับบ้านเนาะ <laughs> ทักทายเพื่อนไหมลูกอะแม่
เอ้าจำกูไม่ได้เหรอวะ
โอ้ยผีนั่นขึ้นมาไปเล่นที่ไหนมา
โอ้เล่นฟิตเนสเป็นไงนี่
เฮ้ย ทักดีไหมวะหรือไม่ต้องทักถ้าเกิดไม่ทักอ่ะเดี๋ยวก็หาว่ากูคิดอะไรอยู่อ้าว
อ้าว
สบายดี
สบายดี
แต่ก่อนผอมกว่านี้เดี๋ยวนี้อ้วนหมูกระทะนะ <laughs> แฟนเก่า
เอ๊ะ อ้าวนี่แฟนเก่าเนี่ยแล้วทำไมทักเขาอย่างนั้นนะมันไม่ดีนะเนี่ย
ตกอับชิบหาย
นี่กินไอติมนะวันเนี้ย
เออรอนะช่วงเนี้ย
ไว้
เฮ้ยมีอะไรอ่ะ
ล็อกรถยังอ่ะ
ล็อกแล้วกูหิวน้ำเดี๋ยวกูไปซื้อน้ำตรงนั้นก่อน เหมือนเมื่อกี้เห็นอยู่นะสงสัยแม่งตาฝาดมั้งเนี่ย
เอ้า บีหายไปไหนอะ หายตลอดเลยอะ
เอ้า ได้เป็นไงบ้างอ่ะ
อ๋อสบายดีพี่ไว้อ่ะ
ก็เรื่อยๆอ่ะแต่ตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนงานใหม่
ไม่ต้องถามเรื่องแฟนใหม่เขานะแล้วตอนนี้เขากับใครอยู่อ่ะแล้วตอนนี้เขากับใครอยู่อ่ะอยู่อ่ะอย่าถาม ไอ้สัสกูบอกว่าอย่าถาม วิตามินซีสดแกะฟอยล์ออก กดปุ่มเพื่อให้วิตามินผสมกับเนื้อครีมข้างล่างและจะได้วิตามินซีที่สดใหม่ ต้องทากันแดดต้องทากันแดดตามด้วย ต้องทามอยเจอไรเซอร์ตามเพื่อความชุ่มชื้นก่อนนอน กลางวันวิตามินซีสดกลางคืนวิตามินเอสดฟาดไป7 วันต้องรู้เรื่อง
Yeah, you can be the greatest, you can be the best, you can be the king.
แค่อยากให้รู้ที่ผ่านมานั้นฉันคิดถึงเธอสุดหัวใจ
สะใจอีกท้อยกูจังเว้ย
ได้โอเคปะเนี่ย
โอเค พี่โอเคหน่อยโอเคมาก
ดูสดใสชิบหายอ่ะน้ำส้มคั้นสดไหมนายซื้อมาฝาก
ป๊าดเหมือนรู้ใจอะน้องนอยรู้ปะส้มสดๆนี่แหละของดี เหมือนวิตามินซีสดๆที่พี่ใช้ของคลินิกเหมือนกันนี่
สดไงวะพี่ได้
อุ้ยดูขวดนางซะก่อนเป็นแบบทึบแสงแล้วขวดทึบแสงเนี่ยสามารถกักเก็บความสดไว้ได้สุดๆพอเรากดปุ่มปั๊บวิตามินเนี่ยค่อยไปผสมกับเนื้อครีมอีกทีนึง
หูยดูดีมี story เนี่ย
ดิวิตามินซีเนี่ยช่วยทำให้หน้ามึงอะขาวกระจ่างใส เลยแล้วหน่อยรู้ป่ะคนแม่งไม่ค่อยรู้ว่าวิตามินซีที่ดีอะคือต้องเป็นวิตามินที่สดเป็นวิตามินที่สดแล้วอันเนี้ยเราเลือกความสดได้ด้วยตัวเองไม่ใช่ว่าผสมให้กู6 เดือนแล้วไม่ให้กูใช้วิตามินซีมันไม่สดแล้วอีดอก แล้วเนี่ยเพิ่งออกใหม่เลยวิตามิน A ช่วยทำให้หน้าเด็กลดริ้วรอยใช้คู่กันตำไปเป็นคู่ปัวตาแตกดูพี่ดิ
ตัวไหนพี่ได้ปกตินายก็ใช้คลินิกตัวนี้ไม่เคยเห็นเลย
สายใจร้อนวัยรุ่นไทยแบบเราเนี่ยถ้าจะ booster แบบด่วนๆมึงต้องใช้คู่กันตาม2อันนี้เลย7 วันรู้เรื่อง7 วันรู้เรื่อง
หูยถ้าครบ7 วันไม่ขอแล้วกันนะ
ไม่ได้มึงไปซื้อเองดีตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่รู้ป่ะจาก 1,800 ลดเหลือ 1,620 ที่ EVEANDBOY มึงรีบไปจัดเลยแล้วมีของแถมเซตอื่นอีกด้วยนะ
หูยไปซื้อเองก็ได้
เอาไม่ง้อกูหน่อยเหรอ
ไม่อะ
งั้นฝากซื้อมาด้วยเดี๋ยวหมดแล้วไปซื้ออีก
โอ๊ยอีดอก
เหี้ยอะไรเนี่ย
Burning the bridge that keeps us.